สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสวย เอ้า อิหยัง สิเล่นบอล เอ้า เออ เล่นบอลกับพี่เลิศรักเลย เอ้า ไปแล้ว เอ้า เออ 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 เอ้า เอ้า เฮ็ดอีหยังจั่งซั้น แตกแท้ แตกแท้ บอลพ่ออุ่นนี่
เออ อย่ากัด
นั่น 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 โอ้ย แตกแล้วนะ อ๋อ เออ แบบเลย หุ่น หุ่น อ้า บ่ยังแท้ละลูกบอลนี่ บ่ได้เตะดอกนั่น กะ โอ้ เล่นแบบใด เล่นจั่งซี้ฮะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เออ
ไปเก็บกัน
เก็บบอลเลย เก็บบอล เดี๋ยวเก็บบอล เอาเตะบอลกับพี่เลิศรัก เฮ้ย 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 ไปแล้วนักกีฬา แล่น แล่นมาได้ เอา เอา เอ้ย พี่แม่ พี่แม่ถืกบอลแล้ว เอ้า เอ้า ขาหลัง โอ้ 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 อุ้มบุญคือเตะบอลดีแท้ หึ่น หึ่น เออ หึ่น หึ่น เอ้า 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 เออ เออ ไปบ่ได้ ผู้บ่าวเลิศรักคือบ่เล่นคือเขา ย้านบอล บอลน้อยบ่เป็นหยังแม่นบ่ เออ มื้อนี้ แต่ก่อนก็ย้านคือกัน อุ้มบุญ เดี๋ยวนี้สู้แล้ว สู้บอลแล้ว บ่ได้ย้านบอลเด้อ ขาหลัง ขาหลัง โอ้
เอาวัดหน่อย
เออ พุ่นไปแล้ว เอ้า โอ้อุ้มบุญเตะบอลดีมื้อนี้ เตะดีขนาดพุ่นเอ้ย พี่แม่เก็บบ่ได้แล้วล่ะพุ่นไปแล้วได้เก็บบอล โอ้สาวหลามมื้อนี้จังได๋จังเตะโชว์ผู้บ่าวคักแท้พุ่น เอ้า เออ เอ้า เออ คักหลายมื้อนี้ ม่วนแฮงได้อยู่กับพี่เลิศรัก
เอาเดี๋ยวเอา
<laughs> ฮั่น ผู้สาวไปยังเอาบอลมาคาบจังซั่นล่ะฮั่น เออเออโอ้แตกแท้ละบ่ยังดอกพออูดบ่มีบอลเตะอีกได้นี่ หุ่นหุ่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ย คือเห่าแท้
รัก โอ้เจ้าเตะบอลว่าจริงๆเนี่ย
<laughs> เอาเอาเตะกับพี่อ้นพี่แม่ เออ <laughs> เอ้ยยันแล้วยันแล้ว
เอา
ยันแล้วยันแล้ว
เอาจับไปจับไป
<laughs> ยันพี่เลิศรักยัน
อย่างก็ไง อย่างอย่าเป้าอุ้ยใบแดงนี่ใบแดงนี่
เออ เอาพี่อ้นบ่ส่งบอลจักเที่ยอุ้มบุญสิ อุ้มบุญท่าเตะอยู่พุ่น เอ้า
นี่แหละ
<laughs> เอ้า เออเศร้าย่านแล้วเศร้าย่านแล้วเริ่มแล้วเอาเอาเอาเฮ็ดเดียงจังซั่นล่ะเอาเอาเคลียร์ อุ้มบุญ อุ้มบุญเคลียร์บอลได้แล้ว
อืม
เออ
เดี๋ยวรักมานี่เดี๋ยวรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักกีฬาทีมชาติเบิ่งพุ่นพุ่นเก่งกว่าพี่แม่อีกเอ้ย พี่แม่สู้บ่ได้เลยล่ะนี่เจอน้องอุ้มบุญนี่ พี่แม่เขาเป็นนักกีฬา
นี่อยู่ไง
นักกีฬาฟุตบอลสู้อุ้มบุญบ่ได้ดอกนี่มาเบิ่งนักกีฬานี่
นี่
สาว100 โล เอ้าเอ้ย
ไปไหนแล้วหนาหลังแล้ว
หุ่นขาหน้าขาหลังก็ได้ เอ้ย อิหยังล่ะผู้น่ะไปเตะบอลผู้น่ะสิมาหยังเงี้ยล่ะ
ไปไป
<laughs>
ไป
เอ้า เพื่อน โอ้เด็กเก็บบอลแลนจนวิ่นเลยค่ะ เอ้า <laughs> อัน อันอันจะเอาบอลแล้วนั่นเอา เอาเออเออสู้กันกับพี่แม่เอา เออเออ เอา โอ้มื้อนี้อุ้มบุญเล่นบอลดีขนาด ชุดอย่างเดียวพี่แม่รับบ่ทันเลยชุดอย่างเดียวไปละพุ่น
มาพี่แล้ว
พี่เลิศลักย่าน ผู้เบาจังไดจังย่านบอลใหญ่พุ่น
บ่เคยเล่น
บ่เคยเล่น น้องอุ้มบุญแรกๆกับย่านอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เศร้าย่านแล้ว เออนักกีฬา ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ออกงาน เฮ้ย เออ เคลียร์มาแล้วก็เตะได้เป็นธรรมดา เออ เออ
ตัวจริงๆเนี่ย
เออมื้อนี้สาวหล่าคักแต่ว่าเล่นม่วนแฮง เล่นกับพี่อุ่นกับพี่แม่ กับพี่เลิศลักพี่เลิศลักบ่กล้าเล่นย่าน
แม่
พุ่นขาหลังนะบ่แม่นธรรมดานะขาหลัง มงลูกสกัดแล้ว เออเฮ้ย เอาเอาเอาพี่เลิศลัก
เอาเลย
เออหาวแห้งมื้อนี้หาวคัก
เออเบิ่งต่อ
ได้เล่นบอลหาวคักเลยมื้อนี้น้องอุ้มบุญ
มาเลยเอาแล้วอุ้ม
ได้เก็บบอล
ตุ้มตุ้มออกแล้วตุ้มตุ้ม
เอ้า เออเมื่อยแล้วนักกีฬาเมื่อยแล้ว เอ้า โอ้เก่งแท้ เก็บบอลนำบ่ทันเลยเอ้า <laughs> สกัดลูกอีก ลูกสกัดก็มีเด้อค่ะ เมื่อยแล้ว เอา เออ เอา กกไข่เป็นบ่ เตะ โอ้ย เข้าโกไปแล้วพุ่น <laughs> โอ้ พี่แม่จับบ่ทันเลย ไปแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เมื่อยแล้ว ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับแม่ฟ้าใส ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรที่ให้น้องอุ้มบุญได้มีบ้านอยู่กับแม่ฟ้าใส แล้วก็ขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ มื้อนี้ได้เบิ่งความน่ารักของน้อง ได้เตะบอล เตะบอลกับพี่แม่ กับพี่อุ่น สวัสดีค่ะ